คลิปนี้ทำปุ๋ย EM จากมะระจีนค่ะ มาเบิ่งวิธีทำนะคะเนาะวิธีการทำนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ มาค่ะมาเบิ่งแล้วก็มาเฮ็ดนำกันเนาะค่ะเนาะ ครูตุ่นจ้าครูตุ่น varanit channel channel เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ครูตุ่นสิพาเฮ็ดปุ๋ยหมัก EM ค่ะ ไปได้มะระมาจากสวนมะระค่ะ มะระที่เพิ่นบ่เอาแล้ว มันแก่มันหล่นมันบ่งามมันบ่ได้ขนาดครูตุ่นก็เลยได้ขอเพิ่นมาถุงหนึ่งนะคะเนาะกับสิประมาณ5โล6โลนี่ละสิเอามาเฮ็ดปุ๋ย EM ค่ะ ส่วนประกอบก็มีมะระนี่ค่ะบ่แม่นเฮ็ดได้แต่มะระเด้อค่ะเด้อผักอย่างอื่นก็เฮ็ดได้เศษอาหารก็เฮ็ดได้ มีกากน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีถังพลาสติกพร้อมกับน้ำเปล่าเนาะค่ะเนาะอันปุ๋ย EM มันมีประโยชน์อิหยังล่ะถึงจะเฮ็ดโอ้ยประโยชน์สารพัดอย่างเลยค่ะ ผสมน้ำให้สัตว์เลี้ยงเฮากินก็ได้ ใช้รดต้นไม้ต้นไม้งาม หรือจะฉีดพ่นทางใบก็ได้ค่ะครูตุ่นเคยฉีดใส่พริกโอ้ยพริกนี่ดกคักดกแน่เด้อค่ะเด้อลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้ลองเด้อใส่อันนี้ละผสม ฉีดพ่น3มื้อฉีดเทื่อหนึ่งเลยครูตุ่นนะได้ผลเกินคาดค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะครูตุ่นก็สิหั่นมะระให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะเนาะหั่นเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ครูตุ่นสิผสมเลยนะเนาะผสมกากน้ำตาลลงไปเลยค่ะผสมกากน้ำตาลลงไปเลยคลุกเคล้าให้มันทั่วกันครูตุ่นกะเอาเด้อค่ะเด้อใส่ประมาณจักลิตรนี่ล่ะค่ะโอ้ลิตรหนึ่งก็หลายเติบนะคะเนี่ยใส่กากน้ำตาลจักลิตรหนึ่งนี่ล่ะใส่มือเด้อค่ะเด้อใส่สองมือคลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วก็ตุนสิใส่ถังใส่สองมือเลยค่ะ จุลินทรีย์มันมักน้ำตาลค่ะมันมัก ของหวานหวาน แล้วก็เอาเวลาไปเก็บเนาะค่ะเนาะเก็บไว้ในที่ร่ม เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยที่ มีชีวิตตากแดดไว้มันสิตายตัว เศษอาหารนะคะ ก็ตุนบ่ทิ้งนี่ค่ะเศษอาหารก็ได้ หอม หอมกากน้ำตาล เปลือกส้มหมู่นั้นค่ะเปลือกส้มสับปะรดโอ้เสร็จได้หมดซุอย่างหมด แต่ว่าแม้แต่ขี้งัวขี้ควายหมู่นั้น ก็มาหมักได้ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วเราใส่ถังไว้เราปิดฝาไว้เนาะค่ะเนาะ เราก็สิเปิดคนทุก2 มื้อ 3 มื้อเปิดคน เทื่อหนึ่ง แล้วเราก็คอยสังเกตเบิ่งจนมันขึ้นเป็นฝ้าขาวๆ ถ้ามันขึ้นฝ้าขาวๆก็แสดงว่า ใช้ได้ละ คลุกเคล้า ได้แล้วค่ะเนาะ ทั่วละ ตัวจะเอาใส่ถังค่ะเนาะ ขยับนิดนึง จังสิได้เหลียวเห็นคักๆ ใส่น้ำ6 ลิตร ตุนผสมใส่ในอันบ่อปลาดุกเด้อค่ะเด้อ บ่อปลาดุกมันจะบ่เหม็นค่ะ ถ้าเราบ่ใส่เนี่ย 2-3 มื้อก็มีกลิ่น แต่ถ้าใส่น้ำ EM เข้าไปนี่โอ้ ได้โดนเติบบ่เหม็นเลยค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำนั่นสูบน้ำ จากบ่อปลาดุกนะ ขึ้นมารดต้นไม้ ในมันหลายหลาย นี่ค่ะ <laughs> ใส่มือคนเลย ใส่มือคนเลย เดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้นะคะเนาะ เดี๋ยวล้างออกน้ำเสียดายกากน้ำตาล ล้างจากตรงนี้นะ ทุกสองมือค่ะก็สิมาเปิดฝาแล้วก็คนกลับ เพื่อให้ข้างบนมันลงข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ไปลองเฮ็ดเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เศษอาหารพุ่นนะคะ หมักกากน้ำตาลทิ้งไว้ วันที่สองค่ะ กลับด้าน เอาด้านบนลงข้างล่างนะคะเนาะ ดีค่ะ ครูตุ่นเบิ่งละ โซแววดี เฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ สองมือคนเทื่อหนึ่ง สองมือคนกลับด้านเทื่อหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ที่ครูตุ่นหมักอันมะระไว้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ด EM มะระไว้ เบิ่งเด้อค่ะ เริ่มขึ้นฝ้าขาวๆละ อันนี้คนครั้งที่สองค่ะ สีสวยขนาดเลย สีสวยขนาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็สิคนอีกรอบหนึ่งแล้วก็สิทิ้งไว้เดือนหนึ่งนะคะเนาะ ให้มันครบเดือน ก็สามารถเอามาใช้ได้เลย ครูตุ่นบ่ได้มีแค่นี้เด้อค่ะ มีอีกสองถังใหญ่ๆที่ครูตุ่นหมักไว้ แต่นั่นเป็นหมักเศษอาหารค่ะ เป็นเศษอาหารก็มี สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ขอให้ FC ทุกคนของครูตุ่นแล้วก็คนที่เข้ามาชมเด้อค่ะเด้อ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโชค มีชัย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บ อย่าจนนะคะเด้อ ครูตุ่นสิปิดไว้นะคะ ไปตั้งไว้